ป้าสวัสดีค่ะ
เอา
ป้าสวัสดีค่ะ
คือมาย่ำนี่ว่าข่อยจะเล่น เอา
มาเบิ่งรถไอ้นี่แหล้วรถหกล้อนี่ล่ะจ้า
เอาละตี เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับนะครับพ่อครับพี่ครับน้องนะครับมื้อนี้นะครับ
สมุนหลายแท้เนาะเบิ่ง
บ่ายสองบ่ายสองนะครับบ่ายสองของวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด้อมื้อนี้เป็นมือหวยออกครับพี่น้องมือหวยออกนะครับบ่แน่เด้บ่แน่คือกันเด้มื้อนี้เด้อส่วนลูกน้องข่อยครับบ่คนน่ะ
ค่ะ
อากลากเลย
โอ้ย
นะครับ นี่นะครับได้มาฝากพี่ฝากน้องเมื่อวานมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเด้อ ISUZU NPR หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับเป็นรถในตำนานนะครับเจ้ารูปหล่อนะครับเป็น NPR นะครับแก้มเหลืองนะครับเด้อหนึ่งร้อยสิบห้าแก้มเหลืองนะครับเด้อเบิ้งทะเบียนเด้อพี่น้องเบิ้งดูเบิ้งดู
โอ้
คือบ่มูเจ้าว่าหกเจ็ดแปดเก้า
เลขสวยแท้
หกเจ็ดเก้าแปด หกเจ็ดแปดเก้า คักอยู่ดิ
อืมอืม
เออทะเบียนในเล่านี่สุดยอดเลยเด้รถคันนี้เก้าแปดเก้าแปด
สิมีหม้องซื้อบ่ล่ะบ่มันเต็มหมดและติ
โอ้ยข่อยบ่ซื้อหวยดอกข่อยบ่เลขเฮียหำบ่ออกจ้างก็บ่ได้เงินได้อข่อยนี่โอ้ซื่อๆ เออบ่ให้พี่น้องฟังกันซื่อดอกเอาพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่หังนะครับเอา
เอาเอาเอา มาเบิ่งอันรอบคันก่อนเนาะ
มาเบิ่งรอบคันกันพี่น้องเด้อนะครับเอามาให้พี่น้องได้พิจารณานำกันนะครับเด้อเป็นตัวแก้มเหลืองนะครับเด้อ
อืม
นะเดิมๆทั้งคันนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับผมว่ารถคันนี้คันแม่นบ้านผมก็เสียว่าพ่อปาดหนึ่งปาดแกงนะครับเด้อ อ่ะเขาก็บ่ไปเทียบกับคันละเจ็ดแปดแสนคันละหกเจ็ดแสนเท่าเจ้านะครับเนาะรถราคานะครับบ่ถึงสามแสนนะบอกพี่น้องไว้ก่อนรถคันนี้บ่ถึงสามแสนครับพี่น้องราคา ชาวบ้านชาวบ้านราคาเกษตรกรนะครับเด้อมา
มาเบิ่งเบิ่งรอบคันก่อน
มาเบิ่ง นะครับเบิ่งกระบะนะครับเด้อกระบะสวยๆนะครับบ่มีหม่องผุหม่องพังเด้อครับเด้อบ่มีหม่องแตกหม่องหักครับพี่น้องกระบะสวยๆนะครับเออทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะฮะอะไรทุกชิ้นทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ของเขานะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นกองดีเซลนะครับกองดักน้ำนะครับเด้อนะฮะอยู่อยู่ในตำแหน่งของเขานั่นแหละนะครับพี่น้อง ถังน้ำมันบ่มีห้อยเบี้ยวห้อยบิดนะครับเดิมๆคัสซี่เนี่ยทางงามคักอีพอ คัสซี่เนี่ยงามคักงามเนี่ย นะครับบ่มีหม่อง สนิมหลุมแม้กระทั่งชิ้นเดียวจุดเดียวนะครับเด้อนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ เป็นเป็นตัวเดิมอยู่ครับเด้อนะฮะเฟืองไทยเดิมๆครับพี่น้องตัวนี้นะครับเฟืองไทยเดิมๆนะครับเป็นรถมาจากสุรินทร์เป็นรถแก่สร้างเขาเจ้ารถเป็นใส่ในครอบครัวเพิ่นนะครับรถขนสร้างนะครับเด้อ
ก็ได้ใส่
ครับรถขนสร้างย้ำเพิ่นไปเล่นกายกรรมออกโชว์ออกแต่ว่าซุมื้อนี่มันเป็นยุคโควิดสร้างบ่ได้เดินทางแล้วเล่ากะ
นั่นเนาะ ใส่ทั่วไป เออ จอดรถจอดต้น
จอดนะครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์ของมันนะครับเด้อบ่ว่าเนี่ยเป็นกระบะนะครับเด้ออุปกรณ์ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเด้อตำแหน่งเดิมใส่งานได้ทุกอย่างครับพี่น้องใส่น้ำตัวล็อกตัวล็อกกระบะนะครับตัวล็อกกระบะ เดิมๆนะครับแน่นๆนะครับเด้อ กระบะเนี่ยพี่น้องนะครับคอกเนี่ยเป็นเหล็กกล้องนะครับแข็งๆนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ด สำหรับขนสร้างโดยตรงเลยครับพี่น้องรถคันนี้สำหรับเอาขนสร้างโดยตรงเลยนี่แหละสร้างไม่ลูกอ่อนก็ได้ขึ้นนี่แหละครับ
อืม
เนี่ยนะครับเบื้องเบื้องพื้นไม้นะครับเด้อพื้นไม้นะครับทางซ้ายขวานะครับงามๆนะครับเด้อ
พื้นไม้ พื้นเป็นไม้
งามๆบ่แตกบ่หักบ่ผุบ่ก่อน นะมาเบิ่งน้ำกันนะครับ รถคันนี้เวลาจอดนิ่งๆนี่เที่ยงที่รี่นะพี่น้องนะจอดที่เที่ยงที่รี่ทรงดีทรงงามครับพี่น้อง เป็นทรงสวดทรงองค์เอวของเล่าเนี่ยผมก็ว่ามันคักเติบอยู่
อืม
นะครับเด้ออุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ของเขาน่ะเนี่ยเนี่ยทางนี้ก็คือกันครับใส่ได้คือกันนะครับเด้อ
อืม
ใส่ได้นะครับตัวล็อกตัวล็อกกระบะตัวล็อกฝาท้ายนะครับตัวล็อกกระบะกระบะขังนะครับตัวกระบะขังนะครับเด้อ นะครับเบื้องช่วงล่างเบื้องคัดซี่ครับพี่น้อง งามๆนะครับเด้อ คัดซี่นี่เป็นสีเดิมโรงงานนะพี่น้องเด้อนะครับย่ำมุดนะครับย่ำมุดสีสามตัวหางนี้ก็สามตัวนะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับพี่น้อง นะครับเดิมๆโรงงานสีเดิมโรงงานนะครับเด้อ นะครับ โชคตัวยังไง
อืม
นะครับนะ นะ มาทางนี้นะครับเด้อ
ทางนี้คัสซี่ก่อนเนาะ
เบิ้งคัสซี่นะครับคัสซี่เนี่ยงามๆนะครับอันนี้หังคักหางนี้หังออนซ่อนไหล นะฮะ เบรกนี่เพิ่มหมอลมข้างในนะครับนี่ผมหมอลมให้พี่น้องเบิ้งหมอลมเพิ่นเสียงไว้ข้างในนะครับเด้อนี่เป่าอยู่ข้างนอกเป่าอยู่ข้างนอกหมอลมอยู่ข้างในเบรกหัวซักทวน ทักทวนทวนหลอดผู้นั่งไปน้ำมันตอดหลอดตกหลอด <laughs> หัวซัก นะครับแบตไหมแบตลูกไปนะครับเด้อ
อ่า สวยๆ
อ่าสวยๆนะครับ ครับข้างนี้บางๆนะครับพี่น้อง
เออ
เนี่ยเนี่ยสังกะสีครับเนี่ย บางๆนะครับเด้อ นะครับ
หาทางในดู
ครับเบิ้งข้างในนะครับเด้อข้างในหน้าคอนโซลบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะครับเด้อนะครับบ่มีหม่องแตกหม่องหักครับพี่น้องสีนี่รถรถเขาเจ้าจอดในห่มนะครับเจ้าของเดิมมันจอดในห่มนะครับเด้อบ่สีกับบ่สีดนะครับหน้าคอนโซลนี่บ่สีบ่สีดนะครับไอ้ผ้าไอ้ผ้ายางวางพื้นอิหยังคือยังครบหมดทุกอย่างครับของเขานี่คือมามาเดิมๆอย่างนั้นยังไงก็อย่างนั้นแหละครับข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็เป็นผ้าว่างนะครับยังเดิมหมดครับพี่น้อง
ได้แล้ว
ทุก ในองศาของเขาเนี่ยคือยังคงความเป็นเป็นเขาอยู่ ยังเดิมอยู่เด้อ
บอกกระขาดนิดหน้อยนะคะ
เออบอนี่ตามอายุการใช้งานพี่น้องอยากเปลี่ยนไหมก็ให้กูตุกเอ่อเป็นธุระให้ก็บ่ยากคือพี่น้องเอาไป ผมเองก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับเด้ออ่ะ
มา
อ่าเบิ่งมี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 ได้เรื่องบอกพี่น้องมีผุหม่องนี้หม่องนึงนะครับเด้อรถคันนี้มีผุหม่องนี้นะครับเด้อนี่ใช่รางแต่บ่น่าเกลียดบ่เป็นหยังนะครับเด้ออยากเฮ็ดใหม่ก็บ่ยาก แค่ตรงนี้มันมีแผ่นเพจเปลี่ยน นะครับบ่น่าเกลียดนะครับเด้อตัวนี้เพจตัวนี้ก็ยังคือเขาครับพี่น้องนี่นี่ อันนี้ของเขานี่นะครับ นี่แหละ ISUZU เกแปนละของเขาละยังคือเขา นะครับตัวนี้ นะครับยังสวยๆเลยครับ
ใช้พอใส่เนาะจ้ะนะรา
โอ้
ราคาเท่าใดกับป้านี่
ครับบ่ถึงสามแสนเดี๋ยวสิบอกพี่น้อง
อ่าอ่า
ตัวตัวเหยียบบันไดเหยียบก็ยังอยู่ในองศาดีเทียงทีรีนะครับเด้อ องศาดีเทียงทีรี
ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์เนาะคันนี้เนาะ
นะครับ เออประตูนี่พี่น้องขึ้นรถไม่เลยครับประตูนี่เปิดปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บเลยนี่นี่ นี่
อืม
ครับบ่มีว่าแน่นตึ๊บครับยกยกนี่ติงทั้งรถเลยติงทั้งรถเลยเนี่ยแน่นตึ๊บครับประตูนี่แน่นตึ๊บนะครับเด้อครับ
ยก
ครับทางนานี่ก็ ครับผมก็มาขัดออกมาล้างออกเนี่ยนะครับเด้อ บอกพี่บอกน้องก่อนนะครับราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับฟังดีๆพี่น้องผมขายบ่แพงเปิดราคาอยู่
ราคาเท่าใดจ้ะ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทพี่น้องนะครับซื้อรถกระบะกันได้ห้วยๆพ่อวันนั้นละ
อืม
นะฮะอันนี้ได้ คันใหญ่ๆได้หกล้อพี่น้องไปทำมาหากินไปสร้างอาชีพไปต่อยอดนะครับได้อีกครับพี่น้องนะครับสร้างอาชีพให้เจ้าของนะครับกระซ้ำกระซ้ำว่าไป นะฮะซ้ำได้หน้าทงหนึ่งละซื้อรถคันเหนียวก็ลองเบิ้งสองแสนกว่าบาทเนี่ย
อืม อ่ะบัดนี้
นะครับ
มันสิโดนมันสิโดนมาฟังเครื่องดู
เอา โอ้ยข่อยก็เหมือนดำไร
ฟังเครื่องฟังเครื่อง
เอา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 ฟังเสียงเชียงจังเนาะเอายกยกหัวกันยกหัวพี่น้องเดี๋ยวเจ้าเปิดประตูแล้วข่อยยกผู้เดียวก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูให้เพิ่นก่อน
ครับหัวก็บ่หนักปานไหนดอกพี่น้องแต่ว่าข่อยแอวบ่ดี
จ้ะ
แอวบ่ดี
เดี๋ยวพอดี
เอาเอาเมียตะหน่อย
ยกเลยยกเลย
เออ เอา
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งทางนี้เด้อ
เอาไว้นะ เอา เอามันคือนั่งนั่นนั่น นั่นเถอะ
น้องเข้ม รับ
นั่นจังหวะกวนหมาไต่
เข้ม อ่ามาฟังเครื่องบัดเนี่ยเฮา
เอาฟังเสียงเคียงน้ำกันนะครับเด้อนะครับฟังเสียงเคียงน้ำกัน ยกกันมา ตั้งไว้ก่อนยังไง ลอกกันตั้งไว้ก่อนยังไงพี่น้อง นี่ละ เคียงกะมาเบิ่งน้ำกันมาฟังน้ำกันพี่น้องเอ้า รถสูง ครับเด้อเอา เบิ่งน้ำกัน นี่ละตามนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ครับอ่าพี่น้องได้เบิ่งได้ฟัง นะครับอ่า โอ้ มาเป็นครับยุ่นแหละครับ พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ เอาเด้อ มีบ่ มีแน่บ่บ่มีแน่เนาะ เออ พี่น้อง ถือว่าเครื่องเนี่ยผมให้อยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะท่านเนี่ย เด้อ อ่ะ เบิ่งนะครับเด้ออ่าหมุนรวยรวยพี่น้อง นะครับหมุนรวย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 มาน้ำ หมุนดีไปยังละ นะครับความร้อนปกตินะครับเด้อ นะครับ กับนี่เนี่ยนะครับตามอายุการใช้งานของเขา นะครับ เอาไอ้บ่พ้นเด้
ถือว่าพอใช้เนาะถือว่าเสียไปใช้
ครับ ถือว่าผ่านนะครับนะเครื่องนี่ให้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าผ่านนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นรถมือสองรถเก่า นะครับเด้ออายุการใช้งานของเขาก็ตามอายุการใช้งาน นะครับ เอา อ้าวมือไป
ดับเครื่องไว้ก่อน
ดับ
ดับเครื่องไว้ก่อนจ้า
ดับแล้วครับ สตาร์ทให้ฟังไหม
อืมได้
เอาให้พี่น้องได้ฟังอีกทีหนึ่ง อัตราเร่งก็ตอบสนองดีนะครับเด้อ ทางไกลแลนทางไกลนะครับ เครื่องยนต์นี่นะครับเด้อพี่น้อง นะครับบ่มีห้อยเยื่อมห้อยซึมนะครับเด้อโอเลี้ยงเครื่องยนต์นี่แห่งคอรอครับพี่น้องแห่งกินหินแห่งคอรอแห่งพ่อปันตาตักแตน แห่งคอรอเลยล่ะเครื่องนี่ นะครับกัดซี่บ่มีหม่องติเลยครับ ไอ้ถือว่ามีตินี่ก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็ถือว่าพ่อใส่พ่อปาดหนึ่งปาดแกง นะครับเด้อเฮาก็บ่ไปเปรียบเทียบกับค่าละเจ็ดแปดแสนเพิ่นนะฮะ รถเท่ากับสองแสนกว่าบาทครับพี่น้องสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
สองแสนแปด
สามารถเว้าคุยกันได้คือเก่าครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับสามารถเว้าคุยเว้าจากันได้คือเก่านะครับเด้อ เอา
สนใจสนใจก็มาติดต่อเพิ่นได้เด้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวลงกันหน่อย
อ
เอาปิดประตูกัน ครับพี่น้อง
อ่ะปิดประตู
นะครับเด้อ
อ่ะ
ครับสนใจนะครับรถคันนี้พี่น้องอยากมาเบิงมาแย่งพี่น้องถามว่าสิไปเบิงได้อยู่ไสนะครับเด้ออ่าเบิงผู้อยู่ที่ที่ตั้งของผมนะครับอยู่ที่บ้านเหล่าโพนะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อโทรศัพท์ครับพี่น้องศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับพี่น้องศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเด้อเอาเสียงอันนี้มันห้องเดี๋ยวปิดสวิตช์กุญแจกัน
ได้ปิดไว้
อ้อ อ่ะ
อืม
ครับเบอร์เดียวเท่านั้นเบอร์อื่นทั้งโกตุกบ่รับผิดชอบนะครับเด้อนะครับเบอร์เดียวเบอร์นี้นะครับโทรติดต่อกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเด้อนะครับก็อยู่กันแบบบ่แม่นพ่อค้าเต้นไงคือเพิ่นดอกพี่น้องก็อยู่แบบอยู่ไฮ่อยู่หน้านะครับนอนหน้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเด้อเนี่ยครับบรรยากาศเนี่ยฟาร์มของผมนะครับเพิ่งไปฟาร์มเบิ่งอันนี้นะครับอยู่นี่แหละเฮียนหลังน้อยๆพี่น้องนะครับอยู่กันสองคนกับแม่บ้าน
อืม อืม เฮียนมาน้อยคักแท้
นะครับเด้อ อ้าวก็เฮียนหลังน้อยครับก็น้อยกับผมก็บอกว่าน้อยบ่บ่ได้หลังใหญ่คือเพิ่นกะ
เฮียนน้อยเฮียนน้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับก็เฮาก็อยู่กับอัตภาพนะครับเด้อผมก็ซื้อมาทีละคันสองคันครับพี่น้องนะครับมักก็จังซื้อบ่มักก็บ่ซื้อนะครับมักก็ซื้อบ้านะครับมีผู้มักผมก็แบ่งปันกันไปครับราคามาบอกกันครับพี่น้อง
ผู้ใดมาก็ แวะมาได้ อืม
นะครับผมบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้เซาเต็นท์นะครับบ่ได้เซาเต็นท์บ่ได้เซาหมองจอดนะครับผมมีนิดๆหน่อยๆผมกับปันพี่ปันน้องกันไปใส่นะครับเด้อนะครับเอามือนี้ครับพ่อกันซ้ำนี่สักกันครับพี่น้องนะครับเว้าไปหลายบันเย้ามันยืดปืดพุ่มไม่แตนขี่ม้าต่อตามือนี้เว้ากันซ้ำนี่พ่อกันซ้ำนี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ สนใจก็แวะมาเด้อ